นี่
โอ้ตายแล้วตายแล้วตาย
คุณเทพค่ะ นะทองคำมูลค่าห้าหมื่นบาทหนึ่งรางวัลถ้าพร้อมแล้ว
ค่ะ
ก็
พระรามสอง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  อ่ะโอเค
อ๋อดิฉันลุ้นค่ะคุณพี่นภาดาอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ
อ่ะ
อยู่ให้หนูขอส่วนแบ่ง่แป๊บนึงนะคะ
รอสักครู
<laughs> ดิฉันใจจดใจจ่อแล้วตอนนี้
อย่าเพิ่งประกาศ phone in หรือเปล่าคะ
เออ
อ๋อไม่ phone ไม่ phone
ไม่โฟนใช่ไหมคะ โฟนอินไหมคะ
ให้คุณมิกประกาศ
อ่าขอไมค์ค่ะขอไมค์ด้วย
อ่ะ
ขอไมค์ให้คุณค่ะ
โอเค ใกล้ๆ
ใกล้ใกล้
ไม่ใช่พระรามสองแต่ก็ใกล้ๆนะ
ใกล้ใกล้
ใกล้หรือเปล่า
ครับผม อยู่เขตมีนบุรีนะครับผมกรุงเทพของเรานี่เองนะครับ
ค่ะ คุณ
นายพิทักษ์สดใสครับผมขอแสดงความยินดีด้วยครับคุณได้ห้าหมื่นบาทนะฮะ
ค่ะ อ่า
เย
อ่า
ขอแสดงความยินดี้ด้วยนะคะกับคุณพิทักษ์สดใสนะคะจากกรุงเทพนั่นเองได้รับทองคำมูลค่า
ครับผม
ห้าหมื่น บาท
ค่ะนะคะเดี๋ยวให้ทางทีมงานติดต่อกลับไป
เอ อ
ครับครับ
นะคะ
ค่ะ
อ่ะโอเค
โอเคครบแล
และสำหรับ้ในตอนนี้นะคะ
ว ตอนนี้ค่ะ
อ่ะขอเชิญผู้โชคดีจาก